น้องเทียนหอมคนนี้น่าสงสารมากพี่ เพราะว่าหนูอะเดินไปเข้าห้องน้ำกับพี่ตวงพี่เสื้อลายคนนั้น ทีนี้เขาเดินสักพักหนูเดินนำมาก่อนเขาแบบ อุ้ยกูตดแล้วก็วิ่งหนี วิ่งหนีตดตัวเองพี่แต่หนูหันออกมาน้องเทียนหอมกำลังเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วน้องก็ค่อยๆเดินดอกดอกดอกมาหนูหันไปเทียนหอมวิ่งพอตดพี่โตอยู่ตรงนั้นเหม็นชิบหายแล้วน้องน่าสงสารมากดูดิน้องเนี่ยใส่แมสเลย
เดี๋ยวก่อนไอ้คำว่าเหม็นชิบหายนี่คือคุณคุณประสบมาแล้ว
โอ้โหทั้งเลอทั้งตดทั้งไอพี่ตวงทำหมดคือผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างที่จะสกปรกเวลาเขามาสอนตอนเช้านี่คนหนึ่งเขาอาบน้ำมาสอนอันนี้ไม่อาบบอกว่าอาบแล้วมึงอาบเมื่อคืนทุกวันเห็นไหมล่ะ ตัวแทนแห่งความสกปรกและที่เล่านี่เหมือนจะเป็นเรื่องเราเล่นแต่เป็นเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
มันจะมีผู้ชายในโลกนี้ที่มันชอบผู้หญิงอย่างนี้ด้วย
น่าจะชอบของแปลกพี่ ขมๆหน่อย
ชอบแบบเค็มๆขมๆ
เค็มๆขมๆถ้าใครชอบกินต้มมะระก็อาจจะชอบพี่ตวงอยู่ว่าชอบกินขมนิดนึง
มะละนี่มะละล้างไหม
<laughs> มะระดิบ
<laughs> จะได้สูตรเอากลิ่นออก
แล้ว ขยับหนีเพราะคิดว่าหนูตด ก็เลยขยับหนีกูไม่ได้ตด แล้วอีต้นน้ำก็บอกว่าขยับมาอีกได้นะ
โอ้ย ไอชิบหายละเดี๋ยวก่อนมันมีผู้ชายไปสักอวัยวะเพศของตัวเองเป็นสีน้ำเงินพอผู้หญิงเปิดมาปุ๊บบอกว่าผู้ ผู้หญิงตกใจบอกอะไรอ่ะผู้ชายบอกว่าเย่โดเรมอน
เธอไปดูโดเรมอนที่ห้องเราไหม
ทาเล็บเป็นสีฟ้าเข้ากับเสื้อวะ
หนูอยากเป็นชาวนาวีไง
อ๋อคุณอยากเป็นชาวนาวีเออ คุณร้องเพลงชาวนาวีได้ไหม
ฉันชื่อโอลาฟฉันรักอ้าวกาดอื่น ไม่เห็นเหมือนเลย
โอ้ อะไรเต็มโมเมนโนเมน
I like to move it move it I like to move it
ถ้าถ้าเป็นอวตารปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันอัดอยู่ มันอัดอยู่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวไปตัดเอา
กำลังกำลังอัดอยู่เขียนสะดุ้งเลย แฟนแฟนเขาเป็นชาวแอฟริกาชื่อชื่ออะไรนะ วอ
Ma riẹn na ophu vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
โอ้ ชีวิต ชีวิตสาวชาวนาวี